สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ นานแล้วนะคะที่แอดไม่ได้หยิบเอาเรื่องราว การท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามมา เนื่องจากว่ามีการแชร์ที่น้อยลงนะคะ และส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการท่องเที่ยวในกรุงเทพที่มักจะเดินทางไปในสถานที่เดิมๆนะคะ วันนี้แอดก็เลยหยิบเอามาหนึ่งคลิปค่ะ ท่านผู้ฟังบางท่านก็อาจจะผ่านตากันมาบ้างแล้วนะคะ ที่มีผู้ติดตามหลักแสนก็ขออนุญาตนำคลิปมาเล่าต่ออีกทีนะคะ ในรูปแบบของการแปลเป็นภาษาไทยค่ะ เปิดคลิปมานะคะ นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามคนนี้เขาก็เกริ่นเอาไว้ว่า หากกล่าวถึงกรุงเทพแน่นอนว่าทุกคนจะรู้ทันทีว่าที่นี่เป็นเมืองหลวงและสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะคะ สถานที่แห่งนี้มีวัดที่สวยงามมากมาย รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะความหลากหลายทางวัฒนธรรมของอาหารไทย ประเทศที่ร่ำรวยวัฒนธรรมที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งคลิปนี้ชาวเวียดนามคนนี้เขาก็นำเสนอวัดต่างๆนะคะ ที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพ เริ่มจากวัดโพ วัดมหาบุตรนะคะ และศาลพระพรหมเอราวัณนะคะ ตัวเขานั้นก็เริ่มจากการพาไปสำรวจวัดโพเป็นที่แรกค่ะโดยเขาก็ได้มีการเล่าประวัติความเป็นมาคร่าวๆของวัดแห่งนี้ค่ะ ซึ่งตามข้อมูลที่แอดได้ค้นหามานะคะ วัดนี้มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเพทราชาค่ะ และมีการบูรณะต่อๆกันมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงปัจจุบันก็ มีพระนอนองค์ใหญ่นะคะ ประดิษฐานอยู่เป็นพระพุทธรูปปางสายญาตินะคะ หนุ่มคนนี้เขาก็บอกว่าวัดแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยทีเดียว หากว่าใครที่แวะมากรุงเทพเนี่ยก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะ ก่อนที่เขาเนี่ยจะพาไปต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าดัง ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่เขาแนะนำว่ารสชาติอร่อย ร้านนี้ก็เป็นร้านที่นักท่องเที่ยวแวะเวียนกันมาตลอดค่ะ และเหมือนว่าก๋วยเตี๋ยวเรือจะเป็นอีกเมนูยอดฮิตนะคะ ในประเทศไทยสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวฝั่งเอเชียค่ะ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แต่ว่ายังมีก๋วยเตี๋ยวประเภทอื่นๆด้วยค่ะ นักท่องเที่ยวก็จะได้ลองกินหลากหลายเมนู ซึ่งลูกค้าแต่ละโต๊ะเนี่ยก็จะสั่งมาหลายชามมากค่ะ เพราะเสิร์ฟมาในชามขนาดเล็กตามแบบฉบับก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ราคาไม่แพง รสชาตินั้นก็ถูกปากมากๆ เขาและเพื่อนๆที่มาด้วยกันเนี่ยต่างก็บอกว่าอร่อย แม้ว่าจะเผ็ดก็ตามค่ะ แต่ละคนก็จะมีชามก๋วยเตี๋ยววางตั้งเป็นชั้นๆอยู่ตรงหน้าค่ะ จากนั้นเขาก็มาที่ศาลพระพรหมเอราวัณค่ะ ที่มีชื่อเสียงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ใช่แค่ในกลุ่มชาวไทย แต่ชาวต่างชาติเองก็พากันนับถือค่ะ ผู้คนที่มาที่นี่ก็จะบูชาดอกไม้ธูปเทียนสำหรับสักการะนะคะ ก่อนที่เขาจะอธิบายว่าพระพรหมแต่ละทิศนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องที่แตกต่างกันออกไปตามความเชื่อค่ะ แล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ลี้ลับนะคะ ที่เกิดกับนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม โดยเล่าว่าเมื่อประมาณวันที่ สาม กันยายนนะคะ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สายการบินเวียดนามแอร์ไลน์หมายเลข แปดหนึ่งห้า นะคะ บินจากเวียดนามไปที่กัมพูชา ขณะที่กำลังลงจอดเนี่ยนะคะ เครื่องบินก็เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็พุ่งชน ในเหตุการณ์นี้นะคะ มีผู้ที่รอดชีวิต และคนผู้นั้นก็สวมใส่สร้อยคอนะคะ ที่ห้อยรูปของพระพรหมเอาไว้ ซึ่งสร้อยเส้นนี้พ่อกับแม่ของผู้ที่รอดชีวิต ก็ได้มาระหว่างที่มาเที่ยวในประเทศไทยนะคะ และได้แวะมาไหว้พระพรหมนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องสั้นๆที่เขาเล่าเอาไว้ค่ะ เป็นที่มาของแรงศรัทธาล้นหลามนี้ค่ะ หนุ่มเวียดนามคนนี้เขาก็ยืนดูรำแก้บนสักพักนะคะ แล้วมาต่อที่วัดมหาบุตร หรือที่รู้จักกันในชื่อของวัดแม่นาคพระโขนงนะคะ ซึ่งย่านาคก็ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการบนเรื่องทหารนะคะ ตลอดทางเข้ามาวัดก็จะมีร้านขายชุดสังฆทานนะคะ และชุดไทย ราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ภายในวัดก็จะมีจุดทำบุญต่างๆสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาที่ศาลย่านาคเนี่ยนะคะ ก็จะมีผู้คนเข้ามาไหว้ย่าเรื่อยๆค่ะ หนุ่มคนนี้เองเขาก็ดูเหมือนว่าจะเคารพย่าเช่นกันค่ะ จากนั้นเขาก็เล่าถึงความเป็นมาของย่านาค ซึ่งคนไทยหลายๆคนก็จะรู้จักประวัติย่าดีอยู่แล้วนะคะ จากหนังต่างๆที่นำมารีเมคกันค่ะ ใกล้กับศาลเนี่ยก็จะมีคลองให้ได้ปล่อยปลากันนะคะ สิ่งที่ทำให้เขาตื่นตาตื่นใจเนี่ยก็คือการที่ได้เห็นคนไทยนะคะ ที่อยู่ริมคลองพายเรือเล่นอยู่ในคลองนะคะ เขาบอกว่าทำให้นึกถึงฉากในหนังแม่นาคที่มีการพายเรือ เขายืนดูพักหนึ่งนะคะ แล้วเดินออกมานั่งรถตุกๆ ก็ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นอะไรที่น่าสนุกสำหรับนักท่องเที่ยว พวกเขามาที่ตลาดจอร์จแฟร์นะคะ ตลาดกลางคืนที่มีของขายมากมายสำหรับมื้อเย็นที่ร้านเล้งแซ่บชื่อดังในตลาดค่ะ จากนั้นก็มาลองยำกุ้งเต้นเมนูที่เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว เพราะว่ามีความแปลกใหม่ ทั้งหมดเนี่ยเดินสำรวจของกินอย่างสนุกสนานนะคะ เพื่อย่อยอาหารที่เพิ่งจะกินมา เตรียมท้องสำหรับอาหารบุฟเฟ่ที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะเดินทางไปยังร้านอาหารหลังจากนี้ ก็เรียกว่าอิ่มอร่อยกันไปค่ะ ทั้งหมดก็ประทับใจกับทริปนี้ โดยเฉพาะอาหารในประเทศไทยที่อร่อยและราคาไม่ได้แพงเกินไปสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ นี่ก็น่าจะเป็นอีกสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลายๆคนติดใจในการมาเที่ยวไทยค่ะ เพราะได้กินของอร่อยในราคาที่จ่ายไหวนั่นเองค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงทริปเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ พวกเขายังมีแพลนที่จะเดินทางไปร่วมเทศกาลยี่เป็งในเชียงใหม่ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ คลิปที่แอดนำมาเล่านี้นะคะ เจ้าของคลิปเขาลงเอาไว้เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้ว ดังนั้นจึงมีการเล่าถึงยี่เป็งนะคะ คลิปนี้เองก็มีผู้ที่ชมคลิปเข้ามาคอมเมนต์กันไว้ไม่มากนะคะ แอดก็หยิบเอาตัวอย่างความคิดเห็นบางอันเนี่ยมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ก็บอกว่าฉันก็มาที่นี่เพื่ออธิษฐานเช่นกัน ซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเขาหมายถึงศาลพระพรหมหรือศาลย่านาคค่ะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะบอกว่านำเสนอข้อมูลได้ดีมากๆ ขอบคุณสำหรับการแนะนำ อีกความคิดเห็นหนึ่งนะคะ เป็นของคนไทยบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ซึ่งความคิดเห็นที่เหลือส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นการเข้ามาให้กำลังใจกับเจ้าของคลิปนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ ก็ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับนะคะ สำหรับคลิปต้นฉบับสามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลที่เพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังกันในทุกๆคลิปค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนจบคลิป ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมิน และทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ซึ่งต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะคะ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดหรือความคิดเห็นน้อยไปหน่อยนะคะ ก็ขออนุญาตยกไปเป็นคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ